หุ้นไทยผมก็ขายมาตลอดนะ มันอาจจะลงจนคนตกใจ เพราะตอนนี้คุณจะไปทำอะไร คุณจะไปซื้อคอนโดลงทุนไม่ไหว บอกทองดีทองดีว่าดีตอนเนี้ยคุณเข้าไปวันนั้นมันอาจจะลงแล้ว แม้กระทั่งเราวิเคราะห์แบบ fundamental แบบ วี ไอ เนี่ย แต่ว่าถ้าทั้งทั้งหมดมันกำลังลงเนี่ย มันยังไงคุณก็ไม่ค่อยรอดหรอก ต้องยอมรับ แค่ประคองตัวให้ได้ก็ดีแล้ว เดิมทีผมกะจะมีหุ้นอเมริกาหุ้นโลกประมาณ
ค่ะ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้หยุดหมด หุ้นจีนบอกว่าดีๆ ตอนนี้ก็กลัว เพราะฉะนั้นก็เข้าไปก็เสี่ยงอยู่ดี นาทีนี้ผมคิดว่าเกมมันเนี่ยเป็นเกมบลัฟกัน ยังไม่ใช่ลงตัว เปอร์เซ็นต์แบบสูงขนาด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเมืองไทย สามสิบเจ็ด อันนี้มันอยู่ไม่ได้ จีน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ไม่ได้